เบิ่งกวางน้อยค่ะทุกคน กวางน้อย ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะค่ะ ตรงลงไปนะจะเป็นคลองน้ำค่ะ ยังบ่รู้ว่าฮิปโป หมูเด้งอยู่จุดใดอยู่เนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวได้รถแล้วค่อยจะตามหาค่ะทุกคน เดินมาทางนี้ ละมั่ง ละมั่ง บ่แม่นกวางน้อยอะ ข้างในก็สิเป็นกรงสัตว์หลายชนิดเนาะค่ะข้างใน เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามารอรถก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่เพิ่นจะกว้างใหญ่มากเลย ถ้าเราเดินนะก็คือจะบ่ไหวเนาะค่ะ ละมั่ง เด็กน้อยชอบเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าบ่รู้ก็คิดว่าเป็นกวางเนาะค่ะ ตะกี้นะ นะคะ ละมั่ง กวาง เขาเพิ่นงามๆ เนาะค่ะทุกคน เบิ่งเขา เขาเพิ่นสวยงามเป็นยาวออกมาเลยค่ะ
กวาง กวางลูก กวาง ใช่ไหมคะ คือกวาง
ค่ะ จะตามหาฮิปโป <laughs> ฮิปโปหมูเด้ง ยังบ่ได้เบิ่งในตั๋วที่ซื้อมาอยู่ค่ะทุกคน อยู่มุมใดก็ยังบ่แน่ใจ นะคะ คนบ่เช่ารถเพิ่นก็เดินกันเด้ค่ะเนี่ย ก็หลายอยู่ค่ะ มันเดินลงไปกัน เออ เพิ่นว่าฮิปโปต้องเดินลงไปตรงนี้นะคะ <laughs> ยังบ่ได้รถต๊อกอยู่ค่ะ รอคนขับรถ ชมวิวบรรยากาศธรรมดาไปก่อนเนาะค่ะทุกคน รอคิวรถต๊อก เวลาเราเดินต้องระวังรถเด้อค่ะทุกคนนะ น่ะเพิ่นจะนั่งได้หลายคนเด้อค่ะ แล้วเดินไปเบิ่งตรงนี้แม่นอีหยังค่ะทุกคน ลิง
ไปไหนแล้ว
<laughs>
เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ หืม ตัวอะไรคะ ตัว
เขาเอิ้นอีหยังคะเนี่ย อันนั้นเป็นลิงค่ะ อันนี้เป็นตัวอิหยังบ่รู้ชื่อค่ะทุกคน รอป่านนี้ยังบ่ได้รถอยู่ค่ะทุกคน รถต๊อกนี่500 500นี่แค่2 ชั่วโมงเด้อค่ะ อ๋อ ตรงนี้ลงไปแม่นค่ะ ลงไปดูหมูเด้ง น่ะลงตรงนี้ไปค่ะ ลงแล้วก็เดินข้ามสะพานนี่ไปค่ะทุกคน มองไปก็เห็นลิงอยู่เด้อค่ะทุกคนนะ ลิงนั่งอยู่นะคะ ลิงน้อย เก็บภาพวิวบรรยากาศ ทางเข้าไปก่อนเนาะค่ะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นประกาศรถตามเบอร์เนาะค่ะ เอารถต๊อก ทางนี้ก็ยังทันได้อยู่ค่ะ แฟนเจาะยืนเบิ่งอยู่นะคะ สามี ฮะ Yeah, I see. ยังบ่ได้รถอยู่ค่ะ Can wait นะบาเดิง Go wait นะ But have to look for car. Good business เนาะค่ะ แต่ก่อนมาช่วงยังฮิปโปหมูเด้งยังบ่ดังอะ คนกะบ่ได้หลายจั่งซี้เด้ค่ะ พอมาช่วงฮิปโปหมูเด้งเนี่ย เพิ่นดังคนเลยหลายเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงนักเรียนปิดเทอมนำเนาะค่ะ เบิ่งคนรอรถค่ะ รอรถตามคิวรถต๊อก แม้แต่ทางเข้ามาที่จอดรถก็จนบ่มีหม่องที่จอดเด้อค่ะทุกคน ถ้ามีโอกาสมาอย่ามาเสาร์อาทิตย์เด้อค่ะทุกคน มาวันธรรมดา เบิ่งคนรอกันเต็มอยู่ค่ะ เบิ่งเฉพาะที่ว่า ทางนี้ก็มองหาแต่คนขับรถ จักอยู่มุมใดค่ะ ยังบ่ได้รถอยู่ เวลาเดินนี่ก็ต้องระวังรถเนาะค่ะ ถ้าเรามีรถก็ขับไปสบายค่ะทุกคน อยากจอดชม ว้าย ลิงน้อย <laughs> ลิงน้อย ตาฮักแท้ค่ะ ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข หวัดดีค่ะ เพิ่นคือสิหิวค่ะทุกคนเบิ่ง ถ่ายให้ฮอดเวลาก่อนเนาะค่ะ ตามลิงน้อยล่ะ เสียงนก เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน ในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ